ครับ กราบสวัสดีช่วงแรกกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับอ่าเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็ บริการเก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับอ่า ผมขอขายยกด้วยครับพี่น้องครับมันสิได้เป็นงัวถือที่สุดครับพี่น้องครับ อ่าเพราะว่า ถ้าแยกมันสิเป็นงัวแพงอยู่แล้วครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวผมสิอธิบายพอสังเขปให้ทราบกันครับอ่ามันมีนี่นี่เป็นชุดหาโตนะครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแล้วก็แม่ลูกผู้งัวลูกแรกครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็ แม่แยกลูกผสมแล้วเพิ่งได้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับพี่น้องครับผู้ใดหางัวไทยกลางงัวไทยเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ มองขายได้เลยครับพี่น้องครับเอาไปสามหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับงัวหาโตนะครับฟังว่าผิดครับแค่สามหมื่นสองพันบาทนะครับ บริการส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรอกกาเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ พ่อแม่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับโคมแม่ลูกเมียลูกก็เพิ่งได้เดือนกว่านี่ครับพี่น้องครับ นี่งัวลูกแรกครับ อันนี้ก็งัวลูกแรกแม่ลูกผู้นี่ครับ โคมนี่ก็รีวิวหลายเที่ยวแล้วครับพี่น้องครับ อ่าวันนี้มายกใส่กันเลยครับ เฉลี่ยแล้วถือตัวละอ่าหกพันกว่าบาทเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าเอางัวตัวละหกพันกว่าบาทไปเลี้ยงขาดทุนกับบ่ต้องเลี้ยงนะครับพี่น้องครับบ่บ่ต้องเศร้าเศร้าเลี้ยงเลยครับผมว่าครับ ถ้าเลี้ยงตัวละหกพันแล้วขาดทุนนี่ครับพี่น้องครับอ่าสมการง่ายๆพี่น้องบ่ต้องคิดอย่างไรครับ อ่า เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ก็ได้เลี้ยงให้อ้วนก็มีกำไรครับพี่น้องครับบ่ต้องไปซีเรียสว่าถ้าบ่ตกน้ำสางไตมีกำไรแท้ครับพี่น้องครับ อันท่านสิขาดทุนน่ะนึงเอาไปขังคอกไว้บ่ให้ยาบ่ให้ยากินครับเราไล่ไปต้มน้ำสางตายขาดทุนแท้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าให้ยาให้เฟี้ยงกินนี่ ท่านมีกำไรแท้แน่นอนครับเพราะว่างัว ตียืนพื้นไปให้แค่โตละซ้ำนี่ครับพี่น้องครับ แค่สามหมื่นสองพันนะครับงัวหาโตครับ ได้ตัวเมียสี่โตได้ตัวผู้หนึ่งตัวครับ อ่า ซื้อหาท่านอาจสิได้หกนะครับพี่น้องครับเพราะว่าแม่นี่ทับแล้วเอาไปรุ่นทองเอาครับ นี่ครับอย่าให้ผมตรวจทองให้หรอกครับราคามันถือแล้วครับพี่น้อง ครับสามหมื่นสองพันบาท กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ อ่ามักอีหลีโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับเห็นคลิปเราโทรมาเลยครับบ่ต้องคิดโดนครับพี่น้องครับ นี่ครับ พ่อเลี้ยงครับพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงง่ายเลยครับสายพันธุ์นี่ครับเป็นงัวเลี้ยงง่ายกินบ่จุกจิกกินบ่หลายครับ พื้นที่บ่หลายก็สามารถเลี้ยงได้ครับพี่น้อง ขออย่างเดียวอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกันให้ความจริงใจซึ่งกันและกันครับ นี่ครับแชร์สามหมื่นสองพันนะครับงัวหาโตครับฟังบ่ผิดครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรที่หนึ่งนะครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมันจะชัดผมกับว่าพ่อไปพ่อมาอยู่ครับพี่น้องครับ ครับรีวิวเห็นชัดๆเด้อครับ แต่พ่อแม่พี่น้องยกเอาไม่สิได้ถือได้อครับพี่น้องครับแยกๆไปแล้วครับพี่น้องครับยกไปเลยครับ พ่อซื้อพ่อซื้อได้เหรอครับพี่น้องครับงัวหาโตสามหมื่นสองพันบาทครับ อ่ายังไงแม่พันธุ์ที่สดๆอยู่ครับ นี่ครับ ผมให้เห็นชัดๆครับพี่น้องครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิได้ตัดสินใจง่ายขึ้นมองดีกับท้ายมองไม่ดีกับท้ายครับ อ่าเพราะว่าวิดีโอผมบ่ได้ไปตัดต่อเราจังมาลงครับท้ายเราก็เอาลงเลยครับพี่น้องครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมก็ได้ตัดสินใจง่ายขึ้นไหมครับพี่น้องครับ อ่าบ่แม่นว่าเอามาลงตัวมองดีๆครับมองบ่ดีผมก็ลงไปเมืองเลยครับ ครับเห็นมันชัดๆครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่า ได้เข้ามาอุดหนุนเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามลูกในบ้านหวานในสวนน้ำนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานหน่อยๆเฮานำครับพี่น้องครับ ที่สร้างสรรค์ผลงานโดยไม่มีคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจด้วยครับพี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนกล้าท้ากล้าการันตีเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ